มองเห็นไหมเนาะ โอ้ใสสวยครับใหญ่มาก มาแล้วครับนี่มีช็อตเด็ดให้ดูครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาซ้ำใส่เบ็ดซ้ำหมายตีนบ้านอีก อี พี เหมือน อี พี จาก อี พี ที่แล้วนะครับ โอ้ อี พี ที่แล้วนี่ปลามันกินดีมากครับแล้วก็หลุดก็กินช่วง ฝนตกด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้ดูบรรยากาศ นี่วันนี้ฟ้าเปิดดีครับไม่ถือว่าดีหรอกครับฟ้าก็ครึมๆอยู่นะมีเมฆหนาอยู่นะครับ เนี่ยครับหมายตีนบ้านที่ใส่ อี พี ที่แล้วครับโอ้ปลากินดีมากเลย แต่เสียดายเนาะ ไม่ได้มีช็อตแบบ ใส่ดุกใส่ใหญ่ๆให้ชมเลยครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะกลัวกล้องมันพังครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาซ้ำผมคิดว่าฝนไม่น่าจะตกนะเพราะว่า มีแค่ลมเฉยๆเนาะมันไม่มีฝนเลยวันนี้ทั้งวันเนาะสองวันแหละ ยังไม่มีฝนสองสามวันแหละ เดี๋ยวก็เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะมานไหมจะมีตัวหรือเปล่านะครับกับเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมกับเบ็ดหกสิบหลังตราฉลามเบอร์สิบสี่ครับ นะมาดูครับบรรยากาศวันนี้นะ นี่นะผมก็จะใส่นี่แหละ ที่หมู่บ้านนะหมู่บ้านก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับประมาณร้อยเมตร นี่นะ ไปครับไปลุ้นกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาว่า วันนี้ผมจะมีแต้มจะมีผลงานให้พี่ๆได้รับชมหรือเปล่าจะมาเหมือน อี พี ที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไปครับผม ไปครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งนี้นะ นี่นะไปนู่นอ้อมมานู่น ฝั่งนู้นมันจะไม่ค่อยมีน้ำจะอ้อมมาฝั่งนี้ นี่ลงไปฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ยังพอมีน้ำอยู่นะ มาลุ้นกันว่าจะมาไหม กาวก็กำลังสวยๆครับ ไปเรามาเริ่มใส่กัน ใส่ให้ดูแค่ไม่เยอะหรอกนะครับเพราะว่าต้องรีบใส่เดี๋ยวมันมืดก่อนครับตอนนี้ ก็เริ่มมืดแล้ว น้ำก็ลดลงไปเร็วครับ ตื้นแล้วนะ แต่เผื่อจะมีปลาขึ้นมาเล่น ตรงน้ำตื้นเนาะมา หลังแรกมาแล้ว มาดูกันว่าจะหมานไหม กับการใส่ซ้ำรอบสองครับ หากินตีนบ้านเหมือนเดิมครับ แถวนี้เนี่ย มาดูกันว่าปลาจะยังเหลือไหมเพราะว่ามันหลุดไปเยอะอยู่นะครับ หมายนี้นะ หลุดลงหลุดไปเยอะเลย เดี๋ยวมาลองดูว่ารอบสองจะหมาน หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เย็นละมาหลังที่สองของเรา อืม ขอให้มีปลาใหญ่ๆโดนครับจะได้มันๆหน่อยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกหลังหนึ่งครับแล้วก็ผมก็ จะใส่ขอใส่อนุญาตใส่ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอน ยามเบ็ดเลยนะครับเพราะว่า จะหมานไหม แต่ว่ารอบแรกก็ยังไม่ค่อยลุ้นดีเท่าไหร่นะเพราะว่า กลัวปลามันจะ ส่วนมากปลาเล็กๆมันจะตอดกินเหยื่อหมดนะครับ มันก็เลย รอบแรกก็บางบางบางที่ก็หมานบางที่ก็ไม่หมานเนาะ เดี๋ยวมาดู จุดนี้แหละ โอเค อืม ตอนนี้ขอใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน คืนนี้ครับผมไป สวัสดีครับสวัสดียามดึกครับนะนะบ่า เรามาลุ้นกันคืนนี้ว่าจะมีตัวจันหมานหรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อตอนเย็นก็เดินใส่เสร็จเรียบร้อยครับแต่เดินกลับมานี่เหยื่อแทบจะไม่ค่อยมีเลย ปลาตอดแป๊บเดียวหายหมดเนาะเพราะว่าได้ไส้เดือน มันไส้เดือนมันไม่ค่อยใหญ่นะครับมันมีแต่ไส้เดือนเล็กๆทีนี้ พอเสียบไปปลาตอดแป๊บเดียวก็ หมดเกลี้ยงเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินใส่เหยื่อเดินสำรวจดูเผื่อจะมีแต้มสักแต้มสองแต้มให้พี่ๆนะๆได้ชมนะรอบแรก <laughs> ไปไปลุ้นกันครับว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะไปครับ มาลุ้นกัน จะมีแต้มจะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่ครับหลังแรก <laughs> หมดเกลี้ยงครับเปลี่ยนเหยื่อมันครับ วันนี้ดีครับที่ฝนไม่ตกนะ ปกตินี่โอ้โห ใส่เบ็ดที่ไรฝนตกทุกทีครับ หลังนี้ล่ะ โอ้โหหมดเกลี้ยงอีกเหมือนเดิมครับ ยังเงียบๆอยู่ครับ สามหลังแล้ว หลังนี้ล่ะ เอ้ามาแล้ว โหเห็นเบ็ดนิ่งๆนึกว่าไม่โดนครับ โอ้แต่ไซส์สวยนะปลาหมอ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับปลาหมอของเรา คืนนี้ โอ้ไซส์สวยอยู่นะครับ พอได้ปิ้งครับ ไปเก็บครับแต้มแรกของเรามาแล้ว ตามกันต่อครับ ดูกันว่าอุ้ย อุ้ยมองไม่เห็นเบ็ด ถ้าปลาไม่ดิ้นนี่ไม่ไม่รู้เลยนะครับนี่ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ครับ ปลาอะไร ดึงแบบนี้เหมือนปลาดุกฮะ โอ้ใช่ครับใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว อีใสสวยครับ มาแล้ว ลายสวยมาก ใสสวยครับใสสวยนี่ มาแล้วครับปลาดุกแต้มแรกของเราคืนนี้ <laughs> สวยๆครับไป เก็บครับมันหมานครับแต้มแรกไม่แห้วนะครับไปตามกันต่อครับ หลังนี้ล่ะโอ้หลังนี้ก็โดนแต่เป็นปลาหมอไซส์สวย ใส่เท่ากันเลยครับใส่เท่ากันกับตัวแรกเมื่อกี้เลยนะ นี่ครับ อ้วนๆเลย อ้วนๆเลยครับ ดูขนาด ไซส์สวยนะ ถูกติดกันเลยครับสองหลังติดเลยนะ มันหมานครับเก็บ ลุ้นกันต่อครับ หลังเนี้ย หลังนี้เหยื่อหมดครับเปลี่ยนเหยื่อครับ ไป ตามกันต่อครับ จะเป็นยังไงโอ้ โอ้ ไอ้ดุกใหญ่ครับ มาแล้วครับไอ้ดุกใหญ่ นี่ครับ จะมองเห็นไหมเนาะ โอ้ใสสวยครับใหญ่มาก มาแล้วครับนี่มีช็อตเด็ดให้ดูครับ ดุกใหญ่อีกแล้ว โอ้ โหใจเย็นใจเย็น อยู่ไหมนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหดูครับ ตัวนี้ไม่ต้องสืบเลยครับดุกเลี้ยงแน่นอนครับ ดุกเลี้ยงใครไม่รู้ครับแต่หลุดออกมา ในทุ่งนาเสร็จผมครับโอ้โหใหญ่มากครับ นี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ไปเก็บครับ นี่ครับ ดุกเลี้ยงครับแต่ว่าถูกในทุ่งนาครับ ไซส์หกเจ็ดขีดได้ครับ บิ๊กอุยแน่นอนครับไม่บิ๊กอุยก็ น่าจะบิ๊กอุยเลยเนาะนี่ครับ เก็บครับ อยู่ทุ่งนาก็เป็นของเราครับ <laughs> ไปเก็บครับ วันนี้ลมแรงด้วยนะครับวันนี้ ลมแรงมากเลยครับ ดูครับ ลุ้นกันต่อครับ โอ้หลังนี้เหลือนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนครับ ยังเงียบอยู่ครับแถวนี้ยังเงียบอยู่ อ๋อตัวนี้ก็เหยื่อหมดอีกครับ หลังนี้ก็หมดอีก <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับ ถือว่าหมานอยู่ไหม จะมีอาการ นี่มีอาการครับ ใหญ่หรือเปล่า ติ้นแบบนี้ไอ้ดุกครับตาแดงๆมาใสสวยอีกแล้วปลาดุก หู โอ้ นี่ โอ้โหท้องใหญ่ท้องเป้งเลยครับ ไม่รู้ว่าไข่หรือขี้นะครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆครับหมานอีกแล้วครับปลาดุกแต้มที่สามของรอบแรกครับ ไป เก็บปลาครับตัวใหญ่ๆเลยไซส์สวยๆเลยครับ ไปมาดูกันต่อครับ เมื่อกี้ฝนก็ทำท่าจะตกครับ โดนปลาช่อน ไป สองสามตัวอยู่นะเอ้ยสองตัวครับแต่มันตัวไม่ใหญ่นะ ผมเห็นฝนมันทำท่าจะตกผมก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ตัวนี้ เหยื่อหมดครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ ไปครับนะนะหลังจากที่ดูรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยมาดูผลงานรอบแรกครับไปไปกลับนะ ได้ปลาดุกมาสามครับไซส์สวยๆเลยนะครับนี่ ไซส์สวยๆครับ ตัวลายนี้น่าจะเป็นไม่ดุกบิ๊กอุ้ยก็น่าจะดุกรัสเซียเนาะผมว่านะ ไม่รู้ปลาเลี้ยงใครหลุดนะครับแต่ว่ามาอยู่ในทุ่งนากินเบ็ดผมก็เป็นปลาของผมนะ <laughs> ก็ได้ปลาช่อนเล็ก มาสองสามตัวอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเห็นฝนตกดินก็เลยนึกว่ามันจะตกหนักก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ รีบเดินมาครับ ได้ปลาหมอปลาหมอก็เหมือนกันครับปลาหมอได้สามสี่ตัว ถือว่าโอเคครับรอบแรกเนาะเพราะว่าเหยื่อมันหมดเร็วครับ ไส้เดือนก็เล็กด้วยเนาะนี่ไส้เดือน มีแต่เล็กๆครับปลาตอดแป๊บเดียวก็หมดนะแต่ว่ารอบแรกได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารอรุ้นรอบสองครับ เดี๋ยวเรามารอรุ้นรอบสองเอาครับนะนะเพราะว่ารอบแรกก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ <laughs> ก็ยังได้อยู่ครับกับการใส่ ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับก็มาติด ปลาดุกเลี้ยงตัวหนึ่งไม่รู้ปลาดุกใครนะหลุดตอนฝนตกแน่นอนผมว่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราขอนั่งสักพักก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูอีกรอบหนึ่งว่าจะหมานไหมจะมีตัวหรือเปล่าเนาะรอบแรกมันเหยื่อหมดเกือบทุกหลังเลยครับ แต่ก็ยังดีที่หมานนะไปเดี๋ยวเรารอนั่งเล่นสักพักเดี๋ยวไปลุ้นกันรอบสองครับ ครับนะ เรามาลุ้นรอบสองกันครับ ว่าจะมานหรือเปล่าเนาะ รอบสองเนี่ย โอ้เหยื่อยังอยู่ครับ <laughs> มาดูนะรอบสองจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ นี่ ตอนนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับ รอบสองเหมือนจะเงียบๆอยู่นะ หลังนี้ก็ยังอยู่ครับไปตามไปเรื่อยครับ ไป นึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้วครับรอบนี้ <laughs> นี่ครับ หูนกอ่อนใหญ่มากเลย ดูครับ นี่ครับปลาเนื้ออร่อยเนาะเนื้ออ่อนครับ ถ้าได้สัก สิบตัวนะ <laughs> ได้แล้วมาสองครับ ขาดอีกเจ็ด <laughs> ไปอย่างน้อยก็ถือว่ามาแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ ไป ตามกันต่อครับ โอ้เห็นเบ็ดอยู่นิ่งๆนึกว่าไม่โดนโอ้โหตัวนี้ใหญ่เลยครับปลาเนื้ออ่อน อีกแล้ว ติดติดกันเลยครับแต่ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห พูดไม่ทันกับคำว่าอยากได้อีกครับ ตัวนี้มาใหญ่เลยครับนะ โอ้อยากได้สักขนาดนี้หลายๆตัว <laughs> โอ้ยมันมานครับเห็นเบ็ดอยู่นิ่งๆนึกว่าไม่โดนครับ ไปลุยกันต่อครับมันหมานเก็บครับโอ้ใสสวยเลย ไป ตามลุ้นกันต่อครับ ลุ้นไปเรื่อยๆเอ้าหลังนี้ เหมือนมีอาการนะ ใช่หรือเปล่า เหมือนดิ้นนะ ใช่ปลาไหม ใช่ไหม โอ้ใช่อยู่ใช่อยู่อู้ มาแล้วไอ้ดุก ดุกน้อยครับไม่ใหญ่มากครับ ดึงขึ้นมาเลย โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นปลาใหม่ครับ มาแล้วครับมาแล้วแต้ม เริ่มหมานแล้วเริ่มหมานแล้ว ใสสวยครับไปเก็บครับ หาลุ้นต่อครับ จะมีอีกหรือเปล่า หลังนี้ล่ะ หลังนี้เยอะอยู่ครับ หลังนี้ โอ้หลังนี้เยอะหมดเลยไปเปลี่ยนเหยื่อครับ ไปครับนะนะ <laughs> อู้รอบสอง ไม่ได้เลยครับรอบสอง รอบสองได้ประมาณสามตัวครับสี่ตัวแหละปลาหมอไม่ได้ถ่ายเนาะ แปลกครับแต่ว่าช่วงฝนตกนี่ปลากินดีนะแต่ว่ามา แต่ว่าวันนี้มันลมแรงนะครับปลาไม่ค่อยกินนะแต่ว่าก็ยังหมานอยู่นะถือว่าหมานอยู่ได้ปลาเนื้ออ่อนรอบสองก็ได้ปลาเนื้ออ่อนมา สองตัวใหญ่ๆครับแล้วก็ปลาดุก ปลาดุกใหม่เนาะเป็นปลาดุกน้อย รอบแรกก็ถือว่าโอเคครับได้ปลาดุกมาสามแต้มเนาะ ก็ปลาช่อนปลาหมอปลาเนื้ออ่อนก็ยัง กันก็ยังดีนะครับเพราะว่ามาซ้ำหมาย หมายเดิมเนาะ ก็ยังพอมีตัวให้ลุ้นเนาะโอเคอยู่ครับก็ยังมาอยู่แต่ว่า วันนี้ก็ ไม่ค่อยกินดีเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะไปหา ใส่ที่อื่นใส่ไม้ใหม่บ้างเนาะหมายนี้ก็มาซ้ำก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามารอลุ้น กันพรุ่งนี้เช้านะครับว่า จะหมานหรือเปล่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เราเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีตอนเช้ามืดๆครับ ตีห้ากว่าๆเนาะ กับบรรยากาศฟ้าครึ้มๆนะครับ เมฆหนาๆหน่อย เหมือนฝนจะตกเลย แต่ไม่รู้ตกหรือเปล่าเนาะ <laughs> ไปเรามาลุ้นกัน เช้านี้ว่าจะมาไหมเมื่อคืนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ยังพอมีแต้มมีตัวให้พี่ๆนาๆได้รับชมเนาะการซ้ำหมายสองแต่แปลกเนาะ ฝนตกแบบไอ้ฝนไม่ตกนะ แต่ปลาไม่ค่อยกินเบ็ด <laughs> แต่ก็แต่ก็ยังดีครับ ยังพอมีตัวเนาะไปเรามาลุ้นกันเช้านี้ว่าจะมาจะมีตัวหรือเปล่าเนาะครับไปครับ ยังเงียบอยู่ มีแต้มมีตัวอีกหรือเปล่า ไส้เดือนมันมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ มันไม่ใหญ่นะมันก็เลย เวลาปลามันตอดไปหมดเลย <laughs> หลังนี้ก็ไม่โดน เหมือนว่าเบ็ดมันไม่ค่อยคมดีเท่าไหร่ครับมัน เริ่มหายคมแล้ว เนี่ย ไปไปต่อครับ ต้องใส่ตอนฝนตกหรือเปล่าเนาะ ปลาถึงจะกินดี <laughs> ไปครับ ปลาอะไร โอ้ยปลาหมอครับ แต่ตัวสวยอยู่นะ ตัวอ้วนอยู่นะครับ โอ้โห เช้านี้ มาแล้วแต้มหนึ่ง <laughs> ปลามันก็เล่นน้ำตีน้ำเยอะอยู่นะแต่ว่ามันไม่ เหมือนว่ามันไม่ทันปลาเล็กนะพวกปลาหมอเล็กๆมันตอดแป๊บเดียวก็หมดนะไส้เดือนมันเล็กเนาะ ไป ตามลุ้นกันต่อครับจะมาไหม อืม เดินมาเห็นเบ็ดนิ่งๆนึกว่าไม่โดนครับ โดนอยู่เป็นปลาดุกใหม่นะ ปลาดุกใหม่ครับไส้สวยอยู่ ไส้เล็กเลยดีนะที่ไม่หลุดเมื่อกี้ดึงอย่างแรง เนี่ยนิดเดียวเองจะหลุดละ โอ้นิ่ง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  ขอให้จะได้ตัวครับนี่มันหมาน ปลาดุกใหม่นะไซส์เล็กๆ ไปลุยกันต่อ ดูหลังนี้ครับอู้ โค้งแบบนี้ปลาไหลแน่นอนครับ ไม่อยู่ด้วยนะ ยังไม่ได้ปลาไหลสักทีแล้ว เบ็ดนี้นะ ได้ก็ได้ตัวเล็ก เงียบยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ ไป อืมมาแล้วครับปลาช่อน โอ้ยไม่รอดดูหูดู อือหือดูร่องรอยครับ ไอช่อนใหญ่มากินอีกแล้วครับนี่ ถลอกหมดเลยครับ เวลาถูกปลาเล็กๆมันไม่กินเนาะเบ็ดก็ไม่ยอมหลุดให้นะ อู้ยดูครับ เสียดายเนาะ ยังสภาพดีครับเอาไว้แล่เด็ดเดียวครับ แต่ถลอกปอกเปิกหมดเลยไม่ต้องขูดเกล็ดออกเลย โอ้ยเสียดาย ไปไปกันต่อครับ ไปครับนะนะเช้านี้ <laughs> บรรยากาศ ฟ้าครึมครึม ปลาไม่ถูกเลย ได้มาแค่สามแต้มเนาะปลาช่อนตัวหนึ่ง ถลอกปอกเปิกหมดครับแล้วก็ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง ปลาหมอน้อยตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ ตอนแรกๆปลามันโอ้โหเล่นน้ำตีน้ำดีมากเลย แต่ว่ามันไม่กินเบ็ดเนาะ ผมก็ยังไม่ลองใส่เหยื่อเขียดเหยื่อปูดูนะครับ มันหายากครับ ขนาดไส้เดือนยังหายากไส้เดือนมันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันตัวมันเล็กเล็กมากนะ มันก็เลย หาไส้เดือนนี่แหละ เขียดก็หายากครับ แต่ก็ยังพอมีตัวมี ผลงานให้พี่ๆนะนะได้รับชมอยู่ครับเมื่อคืนเนาะ ปลาดุกสี่สี่แต้มเนาะ ใส่สวยๆสองครับ แล้วก็ปลาหมอปลาช่อนเล็กๆปลาเนื้ออ่อน ก็ยังได้อยู่ครับเมื่อคืน แต่เช้านี้ก็มาแค่สามแต้มเนาะ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็พอได้กินครับไปวันๆเนาะ ไปมือๆแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ บรรยากาศ เช้าๆครับ เนาะ <laughs> ไปนะนะวันนี้ก็ ถือว่า ยังพอได้ตัวเนาะกับการมาซ้ำหมาย ตรงปลาดุกใหญ่ครับ ก็เมื่อคืนได้ปลาดุกใหญ่ตัวนึงก็ถือว่าโอเคแล้วปลาดุกเลี้ยงครับไม่รู้ปลาดุกเลี้ยงใครนะหลุด <laughs> วันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคครับนะนะวันนี้ ถือว่ามานอยู่ <laughs> ไป เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าครับว่าผมจะไปไหนไป พาพี่ๆนะไปทำอะไรเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม